สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาเยี่ยมลุงปุ๊นะฮะที่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็มาตามหาเลข ที่อยากจะไปฝาก จะสามหกห้าใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหกสองแล้วก็ สามหกห้า
แปดเก้ามีไหมครับแปดเก้า
แปดเก้า แล้วเก้าแปด
อ๋อเหลือเก้า เลขเจ๊ออย เจ็ดอะไรอ๋อไม่เอาตัวเน้นแกมา
แปดเก้ายังอยู่
แปดเก้ายังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเลข ของลุงปุ๊มีตัวไหนขายดีครับในแผงลุงปุ๊เนี่ย
เก้าหนึ่ง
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 เลขโควิดนะเนาะ
ขึ้นไปเลย
เออตรงกับเลขผมเลย
ตรงกับเลขผมนี่แหละแปดห้าแปดหนึ่งนี่
เอาให้ลุงปุ๊พูดดีกว่าไหม อืม
อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับผม
เพื่อให้มันเร็วแล้วก็กระชับแล้วก็วันวันนี้ลุงปุ๊ได้ตัวไหนมาบ้างครับได้ตัวไหนมาเนี่ย
แปด แปดศูนย์แปดสามแปด หก
อ่าแปดศูนย์แปดสามแปดหก
แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าครับ
แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าที่เด่นๆของลุงเลยเนาะ
หลัก หลักแปดมันมีหกขุม
หกขุมหลักแปดมีหกขุม
หลัก หลักหกมีแค่ห้า
หลักหกมี ชอบหลักแปดก็มีแปดศูนย์แปดสามแปดหก แปดหนึ่งแปดห้าแล้วก็แปดเก้านะครับผมแล้วก็ หลักหกก็มีหกสอง หกห้านะครับแล้วก็หกเจ็ด
สดสดร้อนร้อนๆนะฮะ
อืม
เนี่ยเลขเอามาฝากคุณผู้ชมครับ มี ไม่กี่ตัวเองเนาะ ก็คนที่ชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านไปหาสำนักอื่นต่อนะฮะ อย่างใดนะครับ
ทีละคนทีละคน มัน
ที่ครับ
ใช่
น้องชายนี่คำนวณเองเหรอครับหรือยังไง
คำนวณเองบอก
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาให้มาไง
ไม่ ให้มาอย่างนี้ก็เอามาอย่างนี้อ๋อ
อืม ก็ถือว่าเป็นการแชร์แบ่งปันตัวเลขกัน
ครับ
ก็ ก็คือตามที่พี่ๆทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็น ไม่อยากให้อ่าลูกโป้พูดตัวเลขเลยครับผม
แปดศูนย์แปดสามแปดหก แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าครับหลักแปด หลักสองหกสองหกห้าหกเจ็ด หกสี่หกแปดครับ
อืมคือ จากลุงปุ๊คนส่งโชคจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงปุ๊ครับเลขทั้งหมดทั้งมวลชอบเลขไหนครับผมจะซื้อ กับลุงปุ๊เหมือนทุกครั้งที่มาครับ
ชอบแปด แปดเก้าหก
แปดเก้า
แปดเก้าหก
ห้า
แปดเก้ากับหกห้ามีไหมฮะในแผงลุงปุ๊ครับ
ห้า
ช่วยหาให้หน่อยครับแปดเก้า
มีอยู่ครับ
เอาเลยครับแปดเก้าหยิบเลยครับเออหยิบโชคให้ผมด้วยครับนะฮะมีแปดเก้ามี ในส่วนของแปดเก้านะฮะ
แปดเก้ากับหกห้า
แปดเก้ากับหกห้าก็ไปตรงคุณยายโบลีนะฮะหนึ่งหกห้าเราพยายามหาตัวเลขหนึ่งหกห้า เลขหนึ่งหกห้าของลุงปุ๊ก็มีเช่นกันนะฮะเดี๋ยวมาดูนะนี่ฮะ ชอบแปดเก้าโจ้ชอบแปดสาม
แปดสาม แปดสามเจ๊หอย
แปดสามเจ๊หอย
อ่า
เจ๊ออยด้วย
เจ๊หอยเจ๊ออย
ครับ
ตรงกันหลายที่หลายสำนักแต่ไม่มีสี่เจ็ดนะครับ
อ่าไม่มีสี่เจ็ดนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลลุงปุ๊ชอบแปดเก้ากับหกห้านะฮะ
ครับหกห้า
ซึ่งแปดเก้ากับหกห้าลุงปุ๊หยิบ แปดเก้าในแผงลุงปุ๊มีนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยว
อยู่แต่ผมอยากทำให้คนลุง อ่า เดี๋ยว พี่ก็จะพูด ผมจะพูดช่องผมนะเจาะเลขแกมันไปทับกัน พี่ก็มาพูดช่องพี่
ประมาณเกือบสองร้อยครับนี่
เหลือ
พูดไง
ไม่เลขทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ที่ลุงปุ๊ถืออยู่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้จะช่วยปลดหนี้ปลดสินนะเพราะว่าลุงปุ๊ก็ถือว่าเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งคือการให้
เดินทางมาหาลุงปุ๊แล้วก็ถามลุงปุ๊แล้วว่าลุงปุ๊ชอบ แปดเก้ากับหกห้ายืนยันให้ผมอีกครั้งหนึ่งคุณลุงชอบสุดๆ
แปดเก้ากับหกห้าครับ
อาจจะเป็นประวัติศาสตร์อาจจะเป็นเลขในการออกหวยหวย ประจำงวดวันที่สิบหกนี้อยากจะให้ลุงปุ๊ย้ำอีกครั้งครับตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง
มีแปดศูนย์แปดสามแปดหก แปดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าครับ หลักหก มีหกสองหกห้าหกเจ็ด หกสี่หกแปด
คือ เป็นลายมือลุงปุ๊เอง ลุงปุ๊โทรศัพท์ไปถามน้องชายว่าได้เลขอะไรพอได้เลขมาแล้วลุงปุ๊ก็เขียนเลขต่างๆเหล่านี้นะฮะ ก็คงไม่ต้องบอกว่าเลขอะไรกันบ้างเพราะเรามองเห็นกันอยู่แล้วนะฮะ เลขมีหลักแปดนะมีหลักแปดแล้วก็มีหลักหกใครชอบหลักแปด
บ้านโดนจิกดังๆเลยเนาะเราเจอกันมานานเราก็มีความผูกพันนะครับมาหากันยามไหนก็ได้รับความอบอุ่นนะครับสิ่งที่ผมผมอยากจะบอกนะครับ เอฟ ซี ในช่องนะครับหรือว่าคนที่ตามหลายๆช่องอยู่นะครับกับช่อง YouTube สำลีคนดีน้ำใจเราต้องการความสามัคคีทำไม ทำไมถึงหวงเลขกักเลขแต่สำหรับลุงปุ๊ของผมนี่ไม่เคยกักเลข มีเมื่อไหร่ส่งให้เมื่อนั้นแล้วก็บอกตรงๆว่าลุงปุ๊ สปอร์ตมากนะครับ in trend นะครับบอกตรงๆนะครับก็ขอบคุณ
หกห้าครับ
แปดเก้ากับหกห้า มันฟันธงว่าจะจะซื้อไหมครับ
ไม่แน่
อ่าเพราะว่ามันนานเนาะ
<laughs> นาน
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ผมถามนิดหนึ่งลุงปุ๊ในชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สนั่นครับ
สนั่นเนาะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองครับ
หนึ่งเจ็ดสองหมู่สิบเก้านี่เนาะ
ครับ
โอเคครับก็ฝากไว้นะครับตัวเลขนะครับ บ้านเลขที่ของลุงปุ๊คือ
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองหมู่สิบเก้านะครับ ขอบขอบคุณครับผม